บอสนั่นเองครับอ่าชื่อจากช่อง YouTube บบบบอสเบบี้นะ ก็มา stream ไลฟ์สดตามสัญญา ใครมาแล้วก็ดีเลย อันนี้ก็ รอขึ้นรถบัสนะครับ ไปวันนี้ไปเข้าค่ายภาษาอังกฤษที่สวนสยาม นั่งรถบัส บัสที่ สี่ กับหัวกับหาง ตอนนี้ก็กำลังรอคนที่ยังไม่มาฮะ แล้วก็รอครูเขาแจกข้าว อ่าเขาเลี้ยงข้าวเด็กๆ ไปไปเอาข้าวเลยเหรอ ไปเอาเลยก็ไม่บอก อ่ะขอถ่ายรูปก่อน
เขาถ่ายรูปกลุ่มโน้นไม่ใช่กลุ่มเรา
อ้าว แล้วพวกเราอ่ะ มีคนมาดูหนึ่งคน เอ้ย ใครว่ามาดู แล้วผมดูได้เนี่ยว่าข้อความมันขึ้นยังไง <laughs> มาไลฟ์เป็นครั้งแรกยังไม่รู้อะไรมากนะฮะท่านผู้ชม ไปเอาข้าวแล้ว
พรเปิดไหมอ่ะ
นะ อืม อืมยังยืน
เอาสูตรน้ำจิ้มหยิบเลยเด้อ
อ่ะ โอเคน้ำจิ้มพอ นี่ ข้าวมันไก่ ดูยากด้วยประเด็น <laughs> เออ สามคนที่มาช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่า มาคอมเมนต์ได้หรือเปล่า ส่งข้อความมาในไลน์นะครับ <laughs> ผมขอเช็คอะไรเล็กน้อยก่อนนะ ถ้ามันหลุดไปก็ขอไปด้วยนะ ฟีเจอร์ปรับ อยู่ แนวอันนี้ อันนี้ปุ่มปิดไมค์นี่คืออะไร บันทึกไฮไลท์วิดีโออ๋อ ส่วนนี้ปุ่มปิดเสียงรู้อยู่ ส่วนนี้น่าจะสอบกล้อง อ่า ใช่จริงด้วย โอเค ขอมาดูอะไรฟีเจอร์ต่างๆข้างในอ๋อมีแชร์ให้ได้ด้วย โอเค อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เอาขาตั้งโทรศัพท์มาก่อน ผมขอปิด ผมขอเปิดเสียงหน่อย อ่า ค่ะ เสียงได้ยินหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ แต่นี่แน่ๆ ไอ้นี่ข้อความทุกคนไม่ขึ้น ถ้าใครเม้นมา <laughs> ขอโทษด้วย เพิ่งมาไลฟ์ครั้งแรก ยังไม่รู้ข้อมูล ใช้ยังไงวะจำไม่ได้ เดี๋ยวผมนะ โอเค อ่านี่ ขาตั้งโทรศัพท์ โอเค โอเคเรียบร้อย ขอกินข้าวกัน แหมได้เพื่อนๆติดกล้องไม่ได้ไปกินข้าวดีกว่า อ่า เขามีน้ำซุปให้ด้วยนะแต่ว่าผมไม่อยากกิน ได้ยินไหมฮัลโหล น่าจะเมนไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ้างั้นผมขอออกก่อนแล้วกัน ได้เห็นข้อความว่ามันเด้งหรือเปล่านะ เอ